สวัสดีครับผมอยู่ นุจังครับผม วันนี้จะมาดูรถเกี่ยวเสียขิงนี้รถบรรทุกข้าวเสียวัด NPR 115ดอมเกษตรครับ มืออาจจะสั่นหน่อยนะครับ โอ้โหนี่หัวลากเสียขิงครับ นี่เทเลอร์ รถเกี่ยวคูปต้า 93 แรงตัวใหม่ล่าสุดครับ ปี 2020 นะครับรถเกี่ยวอยู่นู่นครับกำลังไปแล้วครับ เกี่ยวข้าวครับวันนี้เราจะมาดูกันหน่อย อันนี้อากาศเย็นแล้วครับ ข้าวก็จะเจ็บๆหน่อยครับติดดินนะครับ มีสระน้ำด้วยโอ้โหข้าวตากเต็มเลยครับ เยอะแล้วครับแต่ยังไม่เสร็จ
เพราะว่ายายตุ่มนี่โรคอย่างดีนะยายตุ่มที่ ยายยมนี่
มาแล้วครับวันนี้เรามาดูรถเกี่ยว
สุดยอดโรคเด็ก กูมาได้ก็ไอ้ใหม่ๆมันไปยิงหนูด้วย
กำลังขึ้นมาเทข้าวครับตอนนี้
เพราะว่าตอนนี้มี โมโรคดีว่าคือเปียกที่ไปนั่งขี่ใส่ก็น้ำมันดิ่งเขาไปขี่ก็ต้นตาลนั่นเด้ขิงต้นตาลนี่ นาตานั่นเด็กไอ้สวนไอ้ที่ถังทำอยู่สิแก วางขี่ตะหนามันไปขี่ใช่กูใจแทบขาดด้วยกูหาเอ้ยว่ะเด็กก็ตาไม่พูดแล้ว
คูโบต้าตัวใหม่ 93แรงครับ
ลองดูดีไซน์เลย
ขี่ใส่เลยจังว่าไหนน่ะจังว่าหนาขาวจ้วน่ะมันก็ดิ่งไปขี่เห็นทำไมมันบ่ะ
ว่า
มันกูยอมว่ะ
อยู่ข้างสระน้ำครับ
เรียกมันเถอะเอ้ยเรียกมันเถอะเดินไปเฉยไม่รู้เรื่องหรอก
แล้วมันถอยมาก็ได้
ให้แกไล่ไปศูนย์นุ่นก่อนก็ได้แล้วค่อยถอยกลับมานี่
ลายสุดแล้วก็ลายกลับมาให้มันนั่น
ไปดูการทำเขาก่อนได้เนาะ
มันติบาง
นี่ไฟฉาย นุไฟฉาย
ฮะ ไม่ต้องเห็นเลยซ้ำนี่ มาดูนะครับตอนนี้เราดู รถเกี่ยวข้าวคูโบต้า ตัวใหม่ก็ล่าสุดครับ93มาตอนนี้เป็นเวลา 16 นาฬิกาพอดีครับกำลังมาเทข้าว
โอ้จะยืดจะยืดจะยืด
ถามอะไร
ตอนนี้ไม่เข้าใจกันแล้วครับ
ลายไปนี่แหละ ลายแหละแต่ว่าให้กาลายอีอัน อันนี้ให้มันอยู่ในผืนนี่เหมือนกัน
มาเทตรงนี้ก่อนแล้วไล่ถอยถอยถอย
ไล่มันเท่าๆกันไป คันบางหลายเมตรนะหาหมดไล่ละ เอาตึงหน่อยได้
แหมเขาเม็ดดี โอ้ คนโบกมาแล้วครับตอนนี้โอ้ ช่วงไหนห้างมาเลี้ยวไม่ถอยแรงช้าๆไม่ได้เนี่ย
ต่อไปก่อนเลยต่อไปเท่าๆกันก่อน
เอานานก็ได้
เดี๋ยวมาไล่ครับ
เดี๋ยวโลกกันนานเลยเราถอยไปนู่นน่ะ
เมื่อกี้ก็ท่านทุ่งแล้วบอลทำไมอ่ะ
ไปนานสิ
ใช่
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวนี้เราค่อยๆถอยไปเรื่อย
ต้องเกี่ยวเขาทุ่งแล้วบอลการโดนทำไม
ไอ้นั้นมันบอกครับ
ไปก่อนครับรถ
มึงเลยแหละ
เอาละครับ
นี่เทหมดนี่แหละเทผืนนี่ละ
กูหลายเนี่ยครับเขาเลย
โอ้ ข้าวเม็ดดีมากเลยครับ นี่มันสระน้ำซะด้วย โอ้
เวลา
นี่ ไม่เปิดไฟแล้วครับตอนนี้
แดดดีอยู่เนี่ย ตรงไหนเดี๋ยวมันเดือดยัง
โอ้
ช้าสิช้า ช้าขนาดนี้
ตายไหมสั่ง ตายเร็วตายไหม
ค่อยๆเดินไปช้าๆนะ
เดี๋ยวจะตาย
อันนี้อากาศครับ เย็นแล้วครับ6 โมงครับตอนนี้ โอ้เสียงถอยดังมากเลยครับ ข้าวเม็ดดีมากเลยครับผมตอนนี้ โอ้เม็ดสุดยอดเลยข้าว โอ้ตัวใหม่เขาถอยดังจริงครับเสียงถอย ตอนนี้ก็อากาศเย็นแล้วครับใกล้จะเลิกงานแล้วครับ อีกสัก2 อุ้มจะเลิกงานแล้วครับ
เกียร์การทำธรรมดา
อันนี้ตรงมาสุด 93 แรง
แล้ว เวลาหาแม่เห็นก่อนเนี่ย เขาเห็นไปเดี๋ยวทำธรรมดา
หินอุ้มเยอะอยู่นะครับเนี่ย ไม่แอลกอฮอล์แพงโชเฟอร์บางแล้ว
อยู่รุ่นเนี้ยมัน
นี่หนาโคตรเลย
ไปก็นี่นิดนึงไปก็นี่นิดนึง
ข้าวดีมากเลยครับ ยังไม่หมดอุ้มครับ
นู่นน่ะไปปล่อยตรงนู่นน่ะ ไป ปล่อยบอลหมาตรงนู่นน่ะ ตรงนี้มันหนาแล้วไปนู่น ไปหน่อยไปหน่อย
ครับถอยนะครับเริ่มหนาครับ หลายคนหลายความคิดครับผม เดี๋ยว ต้องมาถ่ายข้างหลังครับ หลายคนหลายความคิดครับเราไม่รู้จะพูดยังไง เสียงถอยโคตรดังเลยครับ โอ้เสียงแบบโคตรดังเลยตอนถอยครับ
สวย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 
นี่ รถไถรอเปิด
สวยสวยสวย
รถไถเราเปิดคันนาครับ
สวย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 
หมด โอเค
เอาแค่ที่บ้านที่ไหนช่วย
เก็บรับเก็บรับ
เก็บคอส่งข้าวเสร็จ โอ้เยอะเลยครับ อุ้มตันเดียวได้เยอะเลยครับ เสียงถอยสุดยอด ดัง โอเคเจอกันใหม่ครับ ไปแล้วครับ ดันต่อไม่รอแล้วครับเสียงว่า ไปแล้วครับ ลุยต่อเลยครับ ไม่มีหยุดครับ ดันต่ออีก2 ชั่วโมงครับ93แรงตัวไม้ล่าสุดเลยครับ